นี่ครูบังอรมารายงานความคืบหน้าของปลานิลนะคะ วันนี้เป็นวันที่ห้าเลยนะคะ ครูได้ซื้ออาหารเม็ดเล็กให้เขาทาน แล้วความยาวของเขาก็ยาวขึ้นเป็นสองเท่าตัวเลยนะคะ วันนั้นมาเขาตัวยาวแค่หนึ่งเซนตอนนี้เริ่ม ประมาณสองเซนแล้วนะคะ แล้วก็ เอ่อว่ายคล่องมาก นะคะ แล้วก็รู้จัก รู้จักปรับสภาพนี่น้ำก็ปรับสภาพเพราะว่าครูได้ใส่จอกแหลงไปนะคะ ใส่ใบไม้ลงไปเพื่อที่จะไม่ต้องเปลี่ยนน้ำบ่อยๆ มันจะปรับสภาพแล้ว ครูวางใบไม้ไว้เพื่อว่าเวลาแดดร้อนนะคะก็จะได้หลบใต้ใบไม้นะคะ อ่า แล้วก็เวลา เขาก็จะได้ เขาก็จะได้กินใบไม้เป็นอาหารด้วยนะคะ บ่อนี้ก็เหมือนกันนะคะครูก็ใส่จอกไปแล้วก็ตัวเขาก็ใหญ่ขึ้นมาเหมือนกัน เวลาเขาร้อนเขาจะอยู่ใต้ใบไม้ เขาจะแอบอยู่ใต้ใบไม้นะคะ แล้วก็ครูก็ตั้ง อ่า หลังคาไว้เพื่อที่ฝนมา ฝนจะได้ไม่แชะล้างลงไปหมดนะคะ มันจะได้ปิดกั้นไม่ไม่ให้ฝนตกลงไปนะคะ น้ำก็ใส่พอประมาณ ไม่ใส่น้ำเยอะ ถ้าใส่น้ำเยอะเดี๋ยวพอฝนมาก็จะล้นบ่อนะคะ เอาวันนี้ขอรายงานความคืบหน้าเพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ